เฮ้ย นี่มันอีเกตปะ
ไอ้นิวด้วยปะ
มันทำอะไรกันอยู่วะไปดูปะ
ไปดูดิ
ไปดิ เฮ้ยพวกมึงดูอะไรกันอยู่วะเพื่อน
อ๋อ ดูละครอยู่ นี่ใช่เรื่องบุพเพสันนิวาสปะ ใช่ สนุกมากๆเลย
เฮ้ย อย่างนี้ก็ดีอะดิ ถ้ามีทาสเสมือนสมัยเมื่อก่อน จะได้มีคนคอยทำอะไรนู่นนี่ให้ สบายจะตายนอนกินหนมชิวๆในห้อง
บ้า นี่มันสมัยไหนแล้ว เออ แล้วทำไมสมัยนี้ถึงไม่มีทาสแล้ววะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
เออเนาะ ไปถามครูกันปะ
ไปดิ มึงดูบางนี้เฮ้ย
เฮ้ยกูดูด้วยกูดูด้วย
เฮ้ย กูจะกลายเป็นข้าวต้มมัดแล้วเนี่ย ครูครับมาเที่ยวเหรอครับ
อุ้ยครูสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เลยครับครูครับ ผมขอถามหน่อยได้ไหมครับ ทำไมสมัยนี้ไม่มีการแบ่งชนชั้นเหมือนสมัยเมื่อก่อนแล้วล่ะครับ
อ๋อ ย้อนไปในพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด นะคะ ในรัชกาลที่ ห้า นะคะ พวกชนชั้นสูงมีเงินมาก สบายกันทั้งนั้นส่วนคนชนชั้นล่างก็คือต้องเป็นทาสอ่าเอาตัวไป ยังไงอะคะนักเรียนเป็นไปไปขายตัวเป็นทาสหาเช้ากินค่ำนะคะ ส่วนพวกคนจนแถมมีเงินแบบก็ต้องมีหนี้สินอะแบบแนวมีหนี้สินก็คือต้องขายตัวเองไปเป็นทาสรับใช้คนอื่น เพื่อแบบพอมีลูกหลานก็ต้องเป็นทาสด้วยนะคะ
โห แบบนี้ก็แย่เลยสิคะ
แล้วเด็กที่เกิดในสมัยนั้นก็ถือว่าแย่เลยสิครับ เพราะว่าจะต้องเป็นทาสรับใช้พวกนั้นด้วยใช่ไหมครับ
เปล่าเลย เพราะท่านประกาศลดค่าตัวทาส แบบนี้ก็ประกันตัวได้ง่ายขึ้น คนเลยทำงานไถ่ตัวทาสกันยังไงล่ะ
โห ดีจังเลยอะค่ะ
พระองค์ทรงหลับแหลมมากค่อยๆ ปรับการเลิกทาสทีละนิดทีละหน่อย เพื่อไม่ให้มีคนต่อต้านจะได้ไม่ขัดแย้งกัน ในประเทศมีการยกเลิกทาสแบบบ้านเรานะคะ คนก็ออกมาประท้วงจนเกิดสงครามกันตายไปหลายคนแล้ว การเลิกทาสบ้านเราใช้เวลาเป็นสิบปีนะคะกว่าจะเลิกได้จนหมด
แล้วทำไมต้องถึงต้องมีการเลิกทาสคะ
เพราะการมีทาสเป็นสัญลักษณ์ของบ้านเมืองที่ไม่เจริญ ชาวต่างชาติจะใช้เป็นข้ออ้างในการยึดครองประเทศเรา อีกอย่างในหลวงทรงรักประชาชนมากจึงเลิกทาสแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปยังไงล่ะ
อ๋อ เป็นจั่งซี้นี่เอง ทำให้ทุกคนเท่าเทียมกัน จะได้ไม่ต้องมีใครโดนกดขี่
ใช่จ้ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พวกเราขอขอบคุณครูมากนะคะ ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายนะเด็กๆ
ะ
บ๊ายบายครับ
เที่ยวให้สนุก